สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการผ่าปลานิลเพื่อดูอวัยวะภายในนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการผ่าตัดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดครีบตัดครีบปลาก่อนนะคะ แล้วก็ตัดฝาเหงือก ฝาปิดเหงือกของปลาเพื่อดูเหงือกค่ะ
หนึ่ง จัดนั่นดีกว่า เดี๋ยวแกกัน
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการแล่เนื้อปลานะคะ โดยการกรีดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ในบริเวณที่มีอวัยวะของปลานะคะ เราจะแล่ตั้งแต่ข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ เราจะแล่จนติดติดติดก้างเลยนะคะ ให้ถึงสุดปลายท้องแล้วเราก็จะทำการตัดออกค่ะ ในการแล่นะคะ ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ
เอ้ยไฟสีไหม้ก้นแล้วเว้ย อาจารย์มาห้องไง
จากนั้นนะคะ เราจะทำการตัดเนื้อเนื้อเยื่อหุ้มภายในของปลานะคะ เพื่อดูอวัยวะภายในของมันนะคะ มันจะมีอีกหนึ่งชั้นค่ะ ที่ติดกับก้าง
งานไฟ
ขั้นตอนนี้นะคะ เราตัดเข้าไปนะคะ เรายังจะไม่เห็นอวัยวะของปลานะคะ อวัยวะอวัยวะของปลายังจะอยู่อีกข้างในอีกค่ะ
ต้องคุยนะ ได้เขียน แฮนหนึ่งหรอ แล้วมึงจะของเนี่ย ละ บ่เคย ขี้ขาดนะ แงกูโทรมาโอนครับกูยังรักละ มันคือวิดีโอเขียนให้เนี่ยให้เนี่ยเขียนเนี่ย
นี่ค่ะอันดับแรกนะคะ
เออสองคนไปเอาฝา
จะคือตับและถุงน้ำดีค่ะ
มาทีหลังป่าเขาเหรอ
จะอยู่ใกล้กันนะคะถุงน้ำดีจะเป็นสีเขียวนะคะ
เอาคุยป่าเขาเหรอคนละอัน
แล้วก็ตับ
นอ
ตับก็จะเป็นเนี่ยค่ะที่ชี้ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นหัวใจนะคะ
อันนี้เขาบอกอย่างนะ จะกินข้าวไหมครับ
ส่วนขาวๆเราจะเรียกว่าไขมันค่ะ
ไออาหาร อาหารที่ใส่ในถังไว้ก็ช่วยกันดูกันแล้วกันเนาะกับกลุ่ม
ครับผม
นั่นแหละนะ
อ๋อกลุ่มที่
กับกลุ่ม ก็ช่วยกันดูกันแล้วกันว่ามันต้องผิดปกติไหมเนาะ
ตรงนั้นที่หยิบนะคะก็จะเป็นลำไส้ของมันนะคะ
อ่ากลุ่มไอ้หนึ่งก็ก็รู้อยู่แล้วว่าให้กี่ครั้งกลุ่มเราก็รู้อยู่แล้วให้
แล้วข้างในค่ะก็จะเป็นกระเพาะอาหารค่ะ
แล้วก็ รายวันมันก็รู้อยู่แล้วเนาะ
แล้วก็อันนั้นเป็น
ก็ให้มื้อเย็นมื้อเดียวเนาะ
ไอ้บุญ
ลำไส้ค่ะ ลำไส้อ่อนหรือเปล่า ลำลำไส้ตอนบนค่ะ
ไปมือก็ปีมันหาขาย
ก็สั่งกัน
หากะปีหากะปีหาเนี่ยคนละโยนปี หากะปีหาเนี่ยคนละโยนเนี่ย
อันนี้ก็เป็นลำไส้เหมือนกันนะคะ
ดีอ่ะ
อันนี้
ลำไส้ของปลานิลมันจะยาวมากค่ะ
ปีหาโอ้โหเข้าไปมือเนี่ย ให้รางวัลกูปี ค่าสวยงามค่าที่ว่าแบบเนี้ยเออ
แล้วมึงละ เนี่ยกูปี
ไม่ครับเนี่ย ได้คะแนนความ
นี่เป็นลำไส้ตอนปลายนะคะ
ถึงแม่ เห็นพ่อกินเหล้า
ตอนนี้
ข้างบนนั้นจะเป็นไตนะคะ ที่เป็นเส้นอยู่ข้างบนค่ะ เป็นไตนะคะ
น้องชอบ ที่ใน หัวจีบ
อยู่เธอนี่
อันนี้จะเป็นตับอ่อนนะคะ
หัวหัว
หลานดี
หัว
ข้างบนนะคะ เหงือกของเราของปลานิลนะคะ ก็จะมีอยู่สี่ชั้นด้วยกันค่ะ แดงสดมากเลยค่ะ
มันไฟนี่ว่ะ ขอรหัสละ
หาเป็นไฟนี่ของเนี่ยครับ
ตอนที่เราตัด
หมอเนี่ย
เอาอวัยวะออกมาสำรวจภายนอกนะคะ เราก็จะพบดีนะคะ ถุงน้ำดี แล้วก็ตับอ่อน แล้วก็ตับ แล้วก็ลำไส้ตอนบน ลำไส้ตอนปลาย ไขมันค่ะ